โดยเปิดเรื่องมาในตอนนี้ณถ้ำโบราณ โลกใบเล็กแห่งหนึ่ง แหล่งโบราณอมตะ และภาพมันก็จะตัดมาทางด้าน Shi Hao และแม่นางชิงยี่ โดยที่พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำการเดินสำรวจในถ้ำแห่งนั้น และในถ้ำแห่งนั้นเนี่ยมันก็ปรากฏสมบัติอันมากมาย ที่กองอยู่ราวกับภูเขา และทางด้านเจ้าหินวิเศษจอมตะกาเนี่ยเขาเนี่ยที่เห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ถึงกับร้องว้าวขึ้นมาเลย หลังจากนั้นเจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ได้ทำการดูดกลืนสมบัติพวกนั้นไป แม่เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยจริง ๆ และทางด้าน Shi Hao ของเราเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นหินประหลาดก้อนหนึ่ง ก่อนที่เขาเนี่ยจะหยิบขึ้นมาดูว่าหินก้อนนี้มันคืออะไร แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยเจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ได้ทำการแย่งพระเอกไปเฉย พร้อมกับกลืนมันเข้าไป ก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยเขาเนี่ยจะทำสีหน้าผะอืดผะอม และทำการคายหินนั้นออกมา ก่อนที่มันเนี่ยจะกล่าวบอกพระเอกไปว่ารสชาติหินก้อนนี้น่ะมันแย่มากๆ ก่อนที่ตัวของแม่นางชิงอี้เนี่ยจะหยิบขึ้นมาพร้อมกับกล่าวกับพระเอกไป ว่านี่นะมันคือวัตถุโบราณศักดิ์สิทธิ์และในหินก้อนนี้นะมีของเหลวศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างใน ที่สามารถชะล้างดวงตา และทำการเปิดเนตรสวรรค์ได้ และพระเอกของเราเนี่ยที่ได้ยินแม่นางชิงอี้พูดแบบนั้นแล้วเนี่ยก็ได้ทำการตรวจสอบหินก้อนนั้นดู ว่าข้างในนะมันมีของดีจริงๆหรือเปล่า และมันเนี่ยก็เป็นตามที่แม่นางชิงอี้เนี่ยได้กล่าวไว้ เพราะในหินก้อนนั้นมันก็มีของดีจริง ๆ ด้วยความที่ว่า Shi Hao เนี่ยอยากจะโชว์ความเป็นสุภาพบุรุษของเขา ก็เลยได้บอกให้แม่นางชิงอี้นี่ดูดซับมันก่อนเลย แต่เธอเนี่ยก็ปฏิเสธพระเอกไป พร้อมกับบอกให้พระเอกนี่ดูดซับมันก่อนเลย พร้อมกับที่นางเนี่ยก็ได้สร้างบาเรียขึ้นมา พระเอกในที่เห็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธไป ก็เลยทำการนั่งสมาธิในทันที และในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ได้มีของเหลวอะไรบางอย่างที่พุ่งเข้าไปในดวงตาของ Shi Hao และในเวลาต่อมาเนี่ยก็ปรากฏพลังฟ้าดินเป็นจำนวนมาก ที่พุ่งขึ้นมา แต่ก็ถูกดวงตาของ Shi Hao นี่ดูดซับมันเอาไว้ และหลอมรวมกันจนสามารถเปิดเนตรสวรรค์ขึ้นได้ โดยเมื่อทำการเปิดใช้งานเนตรสวรรค์นี้แล้ว ทุกอย่างนี่จะช้าลงและมีความละเอียดสูง และมันเนี่ยก็สามารถมองทะลุได้ทุกสิ่ง และแม่นางชิงอี้เนี่ยก็ได้กล่าวถาม Shi Hao ไป ว่าเจ้านี่รู้สึกยังไงบ้าง Shi Hao เนี่ยก็ได้ตอบเธอไปว่า โลกทั้งใบน่ะดูเหมือนจะสดใสขึ้นหลายเท่าเลย การเคลื่อนไหวของสิ่งที่มีชีวิต นั้นก็ช้าลงเอามากๆ และ Shi Hao เนี่ยก็เลยหันหน้าไปทางแม่นางชิงอี้พร้อมกับบอกไปว่า สิ่งนี้ข้าดูดซับมันพอแล้ว ในตอนนี้ไม่มีอะไรสามารถปิดกั้นการมองเห็นของข้าได้อีกต่อไป หลังจากที่เขาพูดจบเนี่ยก็สตันไปหนึ่งวิพร้อมกับรีบหันหลังกลับไปทันที และเธอเนี่ยก็ยังงงอยู่ว่า Shi Hao เนี่ยมันมองอะไรกัน และเธอเนี่ยที่นึกขึ้นได้ว่าพระเอกนี่มันมองดูอันเบิ่มๆของเธอ ก็เลยรีบกอดอกในทันที พร้อมกับบอกให้ Shi Hao นี่รีบปิดมันซะ และ Shi Hao เนี่ยก็ได้รีบอธิบายไป จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะมอง เพียงแค่ตัวของเขานั้นอยากจะช่วยตรวจจับจิตวิญญาณก็แค่นั้นเอง เพื่อดูว่าในทางปฏิบัติแล้ว มันอาจจะมีอันตรายที่แอบแฝงอยู่ก็ได้ แต่ก็เอาเถอะข้าจะลองสิ่งนี้เพื่อเจ้า และหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการเดินสำรวจนั้นไปเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับวงเวทค่ายกลนำส่ง Shi Hao เนี่ยก็ได้กล่าวถามเจ้าหินวิเศษไป ว่าเจ้าน่ะสามารถซ่อมแซมค่ายกลนำส่งนี้ได้ไหม และเจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปข้านั้นไม่มีเนตรสวรรค์ที่จะสามารถมองดูองค์ประกอบของมันได้ และไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ และ Shi Hao เนี่ยที่ได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ได้ทำการเปิดเนตรสวรรค์ขึ้นมา เพื่อให้เจ้าหินวิเศษเนี่ยทำการสร้างค่ายกลนำส่งขึ้นมา และเจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมา เอาละค่ายกลนำส่งนี่เสร็จสมบูรณ์แล้วข้าน่ะจะพาเจ้าไปตามหาเจ้าตี้ชง หลังจากที่พวกเขาทั้ง3คนเนี่ยได้ถูกค่ายกลนำส่งว้ามายังดินแดนโบราณลึกลับ ซึ่งมันเนี่ยก็มีแต่ป่ารกทึบ และแมงป่องหยกฟ้ามากมาย และ Shi Hao เนี่ยก็ได้กล่าวถามกับเจ้าหินวิเศษไป ว่าเจ้าเนี่ยพาพวกเราเนี่ยมาที่ไหนกัน และพูดด้วยความโกรธว่าเจ้าเนี่ยได้คำนวณอย่างแม่นยำแล้วหรือเปล่า ตัวข้าเนี่ยถูกเจ้าหลอกทุกครั้งเมื่อเจ้านำทาง และเจ้าหินวิเศษนะที่ได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ได้ตอบไป ในครั้งนี้นะข้ามั่นใจสุดๆ ว่าพาพวกเจ้าเนี่ยมาถูกที่แล้ว และกล่าวต่อไปอีกว่าบางทีอาจจะเป็นตัวของเจ้าเองที่วาดยันแผนที่ผิดพลาด และ Shi Hao นะก็ขี้เกียจที่จะโต้เถียงกับเจ้าหินวิเศษแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ได้เดินสำรวจป่านั้นไปเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับแมงป่องที่นอนอยู่บนโขดหิน แต่ Shi Hao เนี่ยก็คิดที่จะสังหารมันทิ้ง แต่ว่าก็โดนแม่นางชิงอี้เนี่ยห้ามเอาไว้ซะก่อน และได้ปล่อยให้มันเดินจากไป และในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็มีแมงป่องตัวหนึ่งที่โดดมาเกาะหัวเจ้าหินวิเศษ เจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ถึงกับร้องเลยล่ะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวมันเอามากๆ และในขณะที่เจ้าแมงป่องตัวนั้นจะกัดเจ้าหินวิเศษ พระเอกเนี่ยก็ได้ทำการจู่โจมมันไป เจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ถึงกับโล่งใจในทันที แต่ทว่าการสังหารแมงป่องในครั้งนี้ มันก็ทำให้พวกแมงป่องแถวนั้นไม่พอใจไปอย่างมาก และทำการพุ่งเข้าจู่โจม Shi Hao ในทันที และโคตรพ่อโคตรแม่แมงป่องเนี่ยก็ได้ทำการออกโรงเอง และปล่อยพิษออกมาเมื่อพิษที่ได้โดนต้นไม้แถวนั้นถึงกับเหี่ยวเฉาและตายลงลาเพของเราเนี่ยที่เห็นท่าไม่ดีแล้ว ก็เลยทำการพาแม่นางชิงอี้นี่หลบหนีไปอย่างรวดเร็วเลย แต่ถ้าว่าแมงป่องพวกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ยอมเลยแม้แต่น้อย พวกมันเนี่ยก็เลยทำการบินพุ่งเข้าจู่โจมพวกพระเอกนี่ยังกะห่าฝนเลย และเจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ได้รีบบอกให้พระเอกเนี่ยทำการคิดหาวิธีแก้ไข ไม่ช้าก็เร็วหากว่าเจ้าไม่ดำเนินการอะไร เกรงว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยคงถูกฝังอยู่ที่นี่ Shi Hao เนี่ยก็เลยตอบกลับไป เนื่องจากตี้ชงเนี่ยก็ยังอยู่ที่นี่อีกด้วย มันเนี่ยก็ย่อมจะมีทางออกนะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยตี้ชงเนี่ยก็คงไม่สามารถหยุดพวกมันอีกลงได้ และ Shi Hao เนี่ยก็เลยบอกให้เจ้าหินวิเศษเนี่ยมองไปรอบๆ เจ้าหินวิเศษเนี่ยก็เลยตอบ Shi Hao ไป ว่าตัวของข้าเนี่ยไม่มีเนตรสวรรค์ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ และกล่าวต่อไปอีกว่าดวงตาแห่งสวรรค์ของเจ้าเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าเจ้าหินวิเศษไม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมา Shi Hao เนี่ยก็คงลืมมันไปแล้ว หลังจากที่เขาคิดได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เลยทำการเปิดเนตรสวรรค์ขึ้นมา เพื่อทำการมองหาทางออก จนได้ไปเจอกับต้นไม้สีแดงขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ตั้งตระหง่าอยู่บนโขดหิน ซึ่งต้นไม้นี้มันก็มีนามว่าต้นไม้พิษ Shi Hao เนี่ยก็คิดที่จะเข้าไปในต้นไม้นี่แหละครับ แต่เจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ได้ถามพระเอกไปว่าเจ้าเนี่ยจะทำอะไร อย่าบอกนะว่าเจ้าเนี่ยจะเข้าไปยังต้นไม้นั้น Shi Hao เนี่ยก็เลยตอบว่าใช่แล้ว และหลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในหม้อและทำการพุ่งเข้าไปยังต้นไม้แห่งนั้น แต่ทว่ามันก็ปรากฏบาเรียขนาดใหญ่ที่ป้องกันต้นไม้นั้นเอาไว้ แต่ทว่า Shi Hao เนี่ยก็สามารถเจาะบาเรียนั้นเข้าไปจนได้ หลังจากที่มาถึงแล้วแม่นางชิงอี้เนี่ยก็เลยกล่าวขึ้นมา การโจมตีเมื่อกี้นี้แม้แต่ระดับเทพก็ไม่สามารถป้องกันมันเอาไว้ได้ และนางก็กล่าวชื่นชมเตายาของพระเอก ว่าเตายาของเขานี่มีพลังป้องกันที่น่าทึ่งจริงๆ พระเอกเนี่ยก็เลยตอบกลับไปข้านะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเตายานี้มาจากไหน แต่ข้านะเห็นมันล่องลอยอยู่ในน้ำก็ขโมยแม่งมาเลย <laughs> และ Shi Hao เนี่ยก็ได้กล่าวถามแม่นางชิงอี้ไป ว่าทำไมเจ้านะถึงกล้าตัดสินใจมาทางนี้ เธอก็ได้กล่าวตอบพระเอกไป ข้าคิดว่าสิ่งที่ดึงดูดแมงมุมมา ไม่ใช่จักรพรรดินีแมงมุม แต่เป็นต้นไม้ต้นนี้ต่างหาก มันเชื่อว่าต้นไม้เหมือนพิษเทพนี้ สามารถทำให้พิษของพวกมันนั้น บริสุทธิ์และเข้มข้นขึ้นมากสำหรับเทพเจ้าทั่วไปแล้ว มันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่สำหรับแมลงพิษเหล่านี้กลับเป็นต้นไม้ที่มีค่าที่สุด เมื่อ Shi Hao เนี่ยที่ได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็ถึงกับบอก นี่มันของดีนี่นา และผลไม้ข้างบนล่ะ มันคืออะไร และเธอเนี่ยก็ได้ตอบไปเลยว่า นั่นคือผลเหมือนพิษเทพ หากว่ากลืนลงไปแล้วสามารถทนได้โดยไม่ถูกพิษตาย ก็สามารถขึ้นกลายเป็นเทพสวรรค์ได้เลย ฟังดูเจ้าพูดแล้วก็น่าลองอยู่ และในตอนนั้นเองเนี่ยเจ้าหินวิเศษเนี่ยก็ได้ไปเจอกับค่ายกลอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ และพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปในวงเวทค่ายกลนั้น จนได้มาโผล่ยังป่าไผ่สีม่วงแหล่งโบราณอมตะ และแม่นางชิงอี้เนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นมา ใครมันจะไปคิดกันล่ะ ข้างนอกมีงูและสัตว์มากมายที่เป็นอันตราย แต่ข้างในนี้ราวกับแดนสวรรค์ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยเดินทางมาได้สักพักแล้ว ก็เลยมาเจอกับบุคคลผู้หนึ่งที่นั่งทำสมาธิอยู่ข้างบนโขดหิน ซึ่งโขดหินนี้มันก็คือศิลาบรรลุยอดสมบัติที่ช่วยให้บรรลุธรรมได้ Shi Hao ของเราเนี่ยก็จำได้ทันทีเลยว่าไอ้เฮียนี่คือตี้ชง ดูท่าในตอนนี้เขาน่าจะเข้าสู่ระดับบรรลุธรรมขั้นลึกแล้ว ภาษาทั้งห้าของเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอก คงไม่สามารถรับรู้สิ่งใดจากโลกภายนอก เมื่อเธอเนี่ยที่ได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เลยกล่าวเตือนพระเอกไปอย่าเพิ่งวู่วาม ป่าไผ่สีม่วงนี้มีอันตรายซ่อนอยู่มากมาย มีการวางค่ายกลตำหนักเซียนเอาไว้ หากเจ้ารีบบุกเข้าไปอย่างบูมบามอาจจะตายได้ในทันที และพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการคิดหาวิธีที่จะจัดการให้เจ้าหมอนี่ และ Shi Hao เนี่ยก็ได้กล่าวถามไอ้เจ้าหินวิเศษไป ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ถึงจะสามารถทำลายค่ายกลป่าไผ่สีม่วงนี้ได้ และเขาเนี่ยก็ตอบกลับไป น่าจะเปลืองแรงน่าดูเลยนะ และอีกอย่างเนี่ยจะทำให้ตี้ชงเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกด้วย พระเอกเนี่ยก็ได้ตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วต้องทำให้เขาเนี่ยตื่นขึ้นมาด้วย และในตอนนั้นเองเนี่ยแม่นางชิงอี้เนี่ยก็คิดแผนขึ้นมาได้ เลยบอกให้เจ้าหินโจมตีวิเศษเนี่ยทำการเอางาช้างออกมา และ Shi Hao เนี่ยก็ได้ทำการเทน้ำยาอัศนีลงไป และพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำการหลอมรวมพลังกัน และทำการยิงไปใส่ไอ้เจ้าตี้ชง จนตี้ชงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส และตี้ชงเนี่ยก็จำได้ทันทีเลยว่าเป็นพวกพระเอกนั่นเอง พระเอกเนี่ยก็ได้ยืนกอดอกและพูดออกไปว่า ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ พร้อมกันนั้น Shi Hao เนี่ยก็ได้สั่งให้เจ้าหินโจมตีวิเศษในปักธงเพื่อทำลายค่ายกลของเจ้าตี้ชงลง และพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ได้ทำการกระโดดเข้าไปเสริมกำลัง เพื่อทำการทำลายค่ายกลของเจ้าตี้ชงลง จนสามารถทำให้ค่ายกลนั้นแตกสลายลงไปได้ ตี้ชงเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส Shi Hao เนี่ยก็หวังจะปิดฉาก แต่ทว่าตี้ชงเนี่ยก็สามารถป้องกันมันเอาไว้ได้ และทำการถอยหนีและวาร์ปหนีไป Shi Hao ก็เสียดายจัด แม่งไม่ได้สังหารเลย เอาละการสปอยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ